โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่ผม Chokokill นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปรีวิวอัปเดตใหม่ล่าสุดกันเช่นเคยนะผมหลังจากที่ ไม่ได้ทำคลิปนี้มานานแล้วนะฮะก็ส่วนใหญ่มันจะมีแต่อัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เลย ข้ามไปนะครับผมอ่ะแต่ตอนนี้เราก็ได้กลับมาอยู่กันในคลิปรีวิวอัปเดตกันเช่นเคยนะผมอ่ะ เหมือนเดิมนะผมถ้าหากว่าใครอยากจะดูคอนเทนต์ด้านในเนี่ยอยากดูของข้าวของอะไรข้างในอ่ะว่ามีอะไรบ้างก็กอไปอ่าตรงช่วงเวลาที่ผมเขียนไว้ใต้คลิปได้เลยครับผมอ่ะ ก็ถ้าหากใครอยากดูแค่คอนเทนต์เท่านั้นนะครับผมอ่ะแต่วันนี้เราจะมาอ่านอัปเดตแล้วก็ดูกันว่ามีปืนมีอะไรมาใหม่กันบ้างนะผมอ่ะ สำหรับทีมเกาเฟง Smuggler Pack อันที่สามนะครับผมเป็นทีมสีดำเหลืองนะฮะซึ่ง โอ้โหผมเห็นแล้วแม่งสวยมากครับผมไม่มีสีอะไรดีไปกว่าสีดำกับสีเหลืองผสมกันแล้วนะผมอาจจะมีสีขาวบ้างแต่ก็ นะสีเหลืองแน่นอนครับผมหล่อเท่ สุดสวยแน่นอนครับผมอ่ะโอเคเรามาอ่านอัปเดตกันเลยดีกว่าครับผมอัปเดตนี้เป็นอัปเดตเวอร์ชันอ่า สองร้อยสิบเอ็ดนะครับผมอัปเดตที่สองร้อยสิบเอ็ดแล้ว อ่ะเรามาแปลกันเลย City of Gold ครับผมเกาเฟงได้กลับมาพร้อมกับอ่าข้าวของชิ้นใหม่แล้วครับผมจริงๆผมก็ต้องเรียกว่าเกาเฟงเห็นทีมโอเวอร์คิวเขาเรียกอ่านว่าเกาเฟงกันนะครับผม <laughs> อ่ะเราก็เริ่มเรียกเกาเฟงเกาเฟงกันแหละ ตอนนี้เกาเฟงกลับมาแล้วผมแล้วก็เอาอาวุธ พวกปืนกลับมาด้วยครับผมรอบนี้มีของพิเศษเพิ่มเติมเยอะขึ้นเลยครับผม อ่า Hello Heister ทุกคนครับผมตอนนี้เกาเฟงเนี่ยได้กลับมาพร้อม อ่าสินค้าชิ้นล่าสุดครับผมจากตลาดมืดครับผมมีทั้งอาวุธปืนแล้วก็ อะไรต่างๆนานาด้วยผมตอนนี้เขาสิ่งที่เขามอบให้เรามาเนี่ยคือปืนสามอันครับผมปืน <coughs> เป็นปืนจาก ดี แอล ซี นะฮะ ปืนแรกเลยเนี่ยเป็นปืน K เค เอส หนึ่งสอง Urban Rifle นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูว่าในปืนมีอะไรบ้างผม อ่า เค เอส Urban อันนี้ครับผม มันดูคล้ายๆ FAMAS อยู่นะครับผมแต่ไอ้เนี่ยด้ามแม็ก reload แล้วก็พานท้ายด้านบนนะฮะแต่มันเหมือนไอ้ปืนระเบิดเคชนอฟเลยนะอันเนี้ยโมเดลดูคุ้นๆมากผม อ่ะอันนี้ scope นะผมแต่ง scope อันนี้ปืนนี่แต่ง ดี เอ็ม อาร์ ได้เหมือนกันนะผมหากใครอยากได้ปืน damage สูงไปเล่นนะผมก็แต่ง ดี เอ็ม อาร์ ได้ นี่ muzzle นะผมปากกระบอกอันนี้เก็บเสียงโอ้โหโคตรยาว เฮ้ยถ้าใส่เก็บเสียงได้เนี่ยผมว่าเล่น stealth ได้ก็น่าดีเหมือนกัน <laughs> โอเคอ่าปืนอันถัดไปครับผม อาร์ ยู เอส สิบสองครับผม Angry Tiger Revolver ชื่อยาวจังวะ อ่า <coughs> ลูกโม่นี้ครับผมโอ้โหอันนี้ผมเห็นโมเดลแล้วแบบ เชื่อแม่งสวยใช่ไหมโมเดลลูกโม่อะไรมันเนี่ยมันเท่มากๆเลยฮะดูเลยฮะโมเดล โอ้โหอันนี้ปากกระบอกครับผม Barrel Stabilizer Wood Grip อันนี้ก็แบบสั้นนะผม Short Barrel อันนี้น่าจะบวก Concealment แน่นอนเลยผมอ่ะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปืนพกครับผม Kang Arm Kang Arm นี่คล้ายๆ snipe อันอันแรกเลยมั้งเนี่ยนะครับผมโมเดลห้าสิบสี่ อ่าตอนเนี้ยถ้าซื้อได้เนี่ยมันก็จะได้ทั้งปืนพกแบบธรรมดาครับผมแล้วก็แบบ akimbo version ด้วยอ่ะ ก็แบบนี้นะฮะอันนี้คือผมเห็นแล้วแบบเฮ้ยไอ้นี่มันเหมือนลาโต้ในเกม PAYDAY สองเลยผมถ้าแต่งแบบเนี้ยแต่เสียท้ายคือพานท้ายเนี่ยมันยาวเป็นนิดนึงครับผมถ้ามันไม่ยาวเนี่ยลาโต้ Warframe แน่นอนนะผม นี่ extender ครับผมปากกระบอกยาวขึ้นอันนี้ magazine เยอะขึ้น แต่ผมว่าปืนพกเนี่ย เออดู special ดีนะครับผม ดู special ดี เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันนะผมผมเห็นปืนแล้วล่ะแม่ง special ไหน <laughs> ความ special มานะผมเนี่ยเดี๋ยวผมอ่านนะครับผมอันอื่นผมข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเขาบอกว่า อันเนี้ยปืนเนี่ยมันเหมือนกับปืนพกครับผมแต่ว่าปากกระบอกของมันเนี่ย มันเหมือนคล้ายๆ shotgun แบบเล็กๆครับผม shotgun ปากสั้นอ่ะเออ คือมันเป็นปืนพก shotgun เว้ย <laughs> แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมคือมันแต่งกระสุน shotgun ได้นะฮะ แอม normal ammo shotgun มันแต่ง Flechette ได้ Flechette คือกระสุน shotgun ยิงระยะไกลนะฮะแล้วก็ เอ พี Slug เอ พี Slug นี่ก็เป็นปืนพกเอ่อกระสุนเจาะเกราะเลยนะฮะ เอเคมันเหมือน shotgun ปืนพกเจาะเกราะอันนี้คือปืนพกเจาะเกราะที่อันที่สองแล้วฮะลองมาจาก ห้าทับเจ็ด เอ พี แล้วฮะโอ้โหอันนี้คือน่าจะเป็น meta ใหม่ได้แน่นอนครับผมมา แหมสุดยอดจริงๆฮะมีปืนพกเจาะเกราะอันใหม่ด้วยฮะต้องไปลองดูครับผมอ่ะ อ่ะอัปเดตถัดไปครับผมที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือ Weapon Charm นะผม เนี่ยเกาเฟงได้เอาของมาให้ผมก็คือเครื่องประดับแต่งปืนอะไรว่าง่ายคือ มันเหมือนมันไม่ค่อยมีอะไรครับผมอ่ะ มันก็แค่พวกแบบอ่ากระเป๋าของนักชุดหน้ากากดาราสอะไรเนี่ยระเบิดนะครับผมนะเอาไว้แต่งปืนนะผมแต่งใส่ด้านข้าง <laughs> ประดับครับผมสวยงามอ่า ดี แอล ซี เนี่ยซื้อมาเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะสี่อันมั้งจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็โอ้ถ้าเข้า community มันจะหรือว่าทำ achievement เนี่ยก็จะได้มาด้วยหนึ่งอันนะผม ต่อไปครับผม Weapon Color ครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ นะครับผม Weapon Charm <laughs> ก็คือเอาไว้แต่งประดับปืนอะไว้ง่าย แล้วก็สีนิดหน่อยครับผมมาสวยๆงามๆไป อัปเดตนี้เป็นอัปเดตขนาดสั้นนะผมไม่มีอะไรมากครับผมนอกจากปืนเท่านั้นครับผมแล้วก็เนี่ยแก้บงแก้บั๊กอะไรต่างๆก็มีแค่สั้นๆเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ไม่มีอะไรพิเศษมากครับผม โอเคเราไปดูกันที่ ด้านในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่า อ่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมราคาแปดสิบห้าบาทนะฮะ <laughs> อ่าซื้อซื้อไปฮะ เราเล่นเกมนี้เราก็ต้อง สนับสนุนหน่อยฮะผมเห็นผู้เล่นฝรั่งแม่งซิม บางคนก็ซิมบางคนก็ไม่ซิม บางคนก็ด่าบางคนก็ไม่ด่าเหมือนกันนะผมอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับจะบ่นกันทำไมนะเมื่อมันก็เป็นแค่เกมนะเราก็สนับสนุนเขาเท่าที่เราทำได้ผมอ่ะ อย่างน้อยก็ขอให้เขามีตังค์เอาปล่อย Payday สามให้เราเล่นก็พอ อ่ะซื้อเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ เราก็ได้ ดี แอล ซี นี่มาแล้วครับผมซื้ออัดหน้าท่านผู้ชมเลย แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะสังเกตเลยก็คือ ดี แอล ซี ใหม่นะฮะเอ้ยไม่ใช่ ดี แอล ซี Achievement นะฮะ Achievement นี่ไง อ๋อถ้าทำจะได้ Weapon Charm นะฮะอันนี้มัน stream แม่งกระตุกชิบหายเลยผม เรามาดูกันว่า ดี แอล ซี ใหม่เอ้ยทุย Achievement ใหม่สิเออ เอ้ามีแค่เดียวฮะ โอ้ Achievement ใหม่ครับผม Cloaker Charmer เล่นหนัง Prison Nightmare ในโหมด Hard นะผมโดยใส่ หน้ากาก พี เอ็น วี Bright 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 Night แล้วฆ่า Cloaker อย่างน้อยหนึ่งตัวนะฮะเราจะได้ไอ้นี่ครับผมเครื่องประดับเป็น Cloaker Mascot นะครับผมเอาไว้ติดปืนนะครับผมโอ้โห แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะครับผมแสดงว่าน่าจะ อัปเดตอื่นเพิ่มเข้ามาแน่เลยครับผมอ่ะ เราก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะผมว่าจะมีอะไรมาบ้างครับผมอ่ะตอนนี้เราก็ไปดูสินค้าหรือว่าข้าวของที่เราซื้อมาในเกมกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับผมอ่ะไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับอ่าอัปเดตอาวุธปืนแพ็กใหม่ครับผม มีใครชอบปืนไหนกันบ้างผมส่วน <laughs> ส่วนตัวแล้วผมว่าไอ้ปืนเนี่ยมันคล้ายๆเคนนอฟจริงๆฮะเออโมเดลมันไม่ได้ต่างกันเลยคือเนี่ยอ่ะผมดูโมเดลเลยฮะ มันเหมือนกันเด๊ะเลย มันก็แค่แบบไม่มีกระสุนระเบิดก็แค่นั้นนะผมอ่ะ แต่ คือ damage เนี่ยมันเป็นปืน damage สูงนะผมผมคิดว่า ถ้ <coughs> าใครเล่นอย่าง Frenzy Berserker เนี่ยผมว่า เอา damage สูงๆเนี่ยมันก็พอเล่นได้อยู่นะฮะ แล้วก็ไอ้ปืนนะผมปืนใหม่อันนี้ครับผม คือ Optimal Rank มันอยู่ที่หนึ่งนะครับผมก็สงสัยเหมือนกันทำไมมันอยู่ที่หนึ่งในเมื่อ ปืนของมันอยู่ที่ Optimal Rank ระดับสองนะฮะก็คือระดับระดับกลางนะฮะ เออไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ปืนพกอันเนี้ย ผมว่ามัน special หนึ่งคือ damage มันอยู่ระดับกลางนะฮะแล้วแถมอีกอย่างหนึ่งคือ มันแต่งอ่าไอ้พวกเนี้ยได้ฮะกระสุนนะผมกระสุน shotgun มันยัดลงไปได้นะผม flechette อ่า bullet stop เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรนะ มันน่าจะเป็น buckshot หรือมั้ง buckshot หรือเปล่าผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่มันบอก คือถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถใส่ gadget ได้ผมอย่างเลเซอร์ ก็คือเราใส่ตรงเนี้ยผมมันใส่แล้วใส่ไม่ได้เลยครับผม Flechette เนี่ยยิงไกลนะฮะ แล้วก็ เอ พี Slug เนี่ยยิงเจาะเกราะนะฮะก็ถ้าใครอยากได้ปืนพกเจาะเกราะอันนี้ปืนพกเทรนใหม่แล้วผมปืนพกเจาะเกราะ อ่ะเผื่อแบบใครใช้ห้าทับเจ็ดแล้วแบบเบื่อไงเอาปืนนี้มาลองดูกันได้เหมือนกันนะผมมา ก็ดูรวมแล้วก็ถือว่า ไม่ค่อยมีอะไรมากผมอัปเดตใหม่นี้โดยส่วนตัวผมว่ายังไม่เคยยังไม่ได้เคยเอาปืนไปลองเลยฮะเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเนี่ยจะอาอาจจะเอาปืนไปลอง test ในด่านใหม่ๆดูบ้างครับผมอ่ะก็ต้องคอยติดตามมันดูนะครับผมนะสำหรับอัปเดตรีวิวอัปเดตใหม่ในรอบนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันผมอาจจะสั้นน้อยไปหน่อยครับผมก็ต้องขออภัยด้วยเพราะอัปเดตมันมีแค่นี้จริงๆนะฮะอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันกับคลิปอัปเดตอื่นนะผมมันต้องมีแน่นอนนะผมอัปเดตหน้านะก็ติดตามช่องผมกันด้วยนะผมถ้าหากอยากติดตามอัปเดตใหม่ๆก็เข้ามาทางได้ <laughs> ใต้ Discord ใต้คลิปได้เลยผมอ่ะผมก็จะทำการโพสต์อัปเดตให้กับคนดูคนติดตามครับผมที่เข้ามาในกลุ่มนะผมรับรู้ก่อนนะผมอ่ะเกมเพิ่งปล่อยอัปเดตมาก็รู้ก่อนแน่นอนนะผมอ่ะ โอเคคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปอื่นคลิปถัดไปครับผม บ๊ายบายครัช